อินเวสท์นาว ลงทุนวันนี้ โอกาสดีสร้างได้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
กัลับมาแล้วนะคะกับโครงการ
บ
Invest Now ในรายการมือใหม่ Turn Pro กับการสร้างแรงบันดาลใจช่วงกลางสัปดาห์แบบนี้
โอ้ยจริงๆมันสำคัญนะเพราะบางที
อืม
อืม
ทำงานเหนื่อยๆมาสองวันแล้วเนี่ยพอมาเจอวันนี้อีกวันถ้าเกิดได้เจออะไรที่มันดีๆบ้างเนี่ยมันทำให้พลังแรงกายมันกลับฮึดขึ้นมาใหม่ได้
อืม ถูกต้องเลย
อืม
ฮึดสู้
แล้วก็ต้องบอกว่า
ฮึดสู้ฮึดสู้
โครงการนี้โครงการ
<laughs> ฮะ
Invest Now เนี่ยเขาบอกว่าลงทุนวันนี้โอกาสดีสร้างได้คำว่าลงทุนวันนี้เนี่ยพี่ต่ายกับพี่เพชรคิดว่าจริงๆมันไม่จำเป็นต้องเป็นแค่หุ้นเนาะการ
ครับ
ถูกค่ะ
อืม
ลงทุนมันลงทุนได้หลายอย่าง
ครับ
ใช่ไหมพี่เพชร
ผมเองก็รู้สึกว่ามีเรื่องตอนนี้ที่มาฝากนะแต่ว่าก่อนที่จะเข้าเรื่องผมเนี่ยผมจริงขอตอบคำถามที่หน้าก่อนว่าจริงๆแล้วลงทุนวันนี้ผมรู้สึกว่าจริงๆแล้วลงทุนความรู้ก่อนก็ได้หรือ
อืมอืมอืม อืม เออ อืม
เออ
หาหนังสืออะไรดีมาอ่าน
อันนั้นสำคัญนะ
อืมอืม
เพราะผมพอผมเริ่มมาทำรายการนี้ใช่ไหมครับเพื่อนมีเพื่อนถามเหมือนกันนะ
อืม
ว่า
เฮ้ยเฮ้ยเล่นหุ้นดีไหมหรือทำอะไรดีไหมถึงมาถามผมเลย
อืมอืม
อันนี้ยังดีของพี่ถามเลยตัวไหน
ตัวไหนดี
เออ
<laughs> คือผมก็มักจะบอกเขากลับไปว่าเออลองหาหนังสืออะไรดีสักเล่มหนึ่งหรือ
เฮ้ย
อืม
ลองหา YouTube ก็ได้สักสักคลิปหนึ่งอะไรเงี้ย
อืมแนะนำรายการเราไปสิ
ลองเอามาดูสิ เออประมาณนั้น
เออ
เออเออก็แนะนำขายของไป
อะไรเงี้ย ลองดูลองดูลองดูแล้วว่าพอดูไปสักพักแล้วเรามีมุมมองอะไรและอันนั้นละค่อยมาเริ่มคุยกันดีกว่า
อืม อืม
อื ม
ทูเหมือนคุณต้องมีของหน่อยหนึ่งอ่ะแล้วจะมาคุยกันได้อะไม่งั้นที่แบบว่าแบงค์แรงมาแล้วเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะแนะนำยังไง
ใช่ ใช่ อืม
ไปไม่ถูกเหมือนกันอะไรเงี้ย
อืม
เอาจริงๆนะพี่ได้มาจากรายการ Smart Money สำคัญคือเราต้องตั้งเป้าหมาย
ครับ
อืม
เหมือนกันในทุกๆการลงทุนว่าจะเป็นสินทรัพย์แบบไหนก็ตามถ้าเรามีเป้าหมายที่มันชัดเจนเนี่ยสินทรัพย์นั้นก็จะสามารถทำหน้าที่ของมันได้อย่างเต็มที่
ถูกต้องเลยอย่าง
อืม
เออ
ในวันนี้อีกหนึ่งสินทรัพย์ที่พี่เพชรบอก
อ่าสินค้าที่เรียกว่า
นาฬิก
นาฬิกา
อ่
า
อ่
เอ
าถูกต้อง
า
อทำไมมันต้องเป็นนาฬิกา
อ่า
นาฬิกาไม่ใช่นาฬิกาปลุก
ด้วย
<laughs> ไม่ใช่นะ
เออ
นาฬิกา
กุ๊กคูกุ๊กคูไม่ใช่นะ
อันนั้นก็ทำได้นะ
นาฬิกาของจริงเหรอ
อันนั้นก็ทำได้
คลาสสิกเอออันนั้น
เราทำได้
ใช่
ก็ลงทุน
ทำได้
แบบของ
ได้ลงทุนได้
อ่าอันเรือนใหญ่แบบ
เก่าอ่ะอ่า
อืมเป็นคลาสสิกไป
อันนี้เป็นเหมือนนาฬิกาข้อมือ
เออ
อ่า
เขาเรียกว่ายี่ห้อปาเตะผมอ่านไม่แน่ใจว่า
ปาเต้
ปาเตะ
เรียกถูก
ปา
ปาเตะ
หรือเปล่า
เต้ถูกต้องปาเต้
ใช่ใช่ทำไมอ่ะ
ผมนึกผมนึกถึงหมูสะเต๊ะทีเลยแล้วผมพูดอันนี้
ปาเต้
ทำเป็นเล่นไปนะ
ทำแล้ว
ปาเต้
จ๊ะ
หิว
ถือว่าเป็นนาฬิกาคลาสสิก
ปาเตะเนี่ย
อืม
ที่เขาวาง position แบรนด์เขาตัวของเขาเองเลยว่าเขาไม่ใช่แค่เป็นนาฬิกา
ครับ
ถูก
เขาคือการส่งต่อความมั่งคั่ง
อืม ถูก
อ่าเขาเรียกว่าอะไรจากรุ่นสู่รุ่น
ค่ะ
ถูกทีน่า
อ่าเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันต้องมีความพิเศษ
อ่า
ซ่อนอยู่ในนั้นอ่ะเชิญว่าไป
ใช่ครับก็มีเรื่องเล่าว่าจริงๆแล้วเฮ้ยลงทุนนาฬิกาจริงๆแล้ว บางรุ่นหรือบางยี่ห้ออาจจะไม่ได้ให้ผลตอบแทนที่ดีเท่าที่ควรนะ
ต้องเล่า background ไปก่อนว่า
อืม
อืม
เดี๋ยวนี้คนสมัยนี้เขาซื้อนาฬิกาไม่ใช่เป็นแค่เป็นเครื่องประดับอย่าง
อืม
ครับ
ที่ปาเต้เขาวางแบรนด์ position ตัวเองไว้เนี่ย
อืม
อืม
ว่าของเขาต้องเป็นการส่งต่อสู่ความมั่งคั่งความมั่งคั่งก็คือซื้อของเขาไปแล้วเนี่ยมูลค่ามีแต่จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น
ครับ
อืม
เพิ่มขึ้นนะ
เออ
อืม
หรือบางคนบางคนมีเรื่องเล่าในนี้บอกว่าเฮ้ยซื้อปาเต้มารุ่นหนึ่งที่ว่าสมมติ
มันจริงหรือเปล่าอ่ะ
ที่เมืองไทยเพื่อนบอกเลยเฮ้ยรุ่นเนี้ยมันจะเลิกผลิตแล้วในอนาคต
เออเออเออ
อืมอืมอืม
เขาก็เลยไปซื้อซื้อไปเลยประมาณหกแสนมั้ง
สตุน
อืมอืม
คือคือคือเรือนเดียว
อืม
เรือนหนึ่งนี่ประมาณหกเจ็ดแสนนะพี่แต่
อืมใช่
อืม
เออนี่คือขั้นต่ำนะประมาณนั้นประมาณนั้นหกเจ็ดแสนนี่คือว่ารุ่นแบบไม่ได้
ขั้นต่ำของเขา
top อะไรเลยเ
แต่
อืม
ขาไป
เป็นรุ่นที่จะเลิกผลิตมีข่าวแว่วๆมา
อ่า ซื้อกลับมาจากเมืองนอกเขากลับมาเมืองไทยปุ๊บเขาปล่อยขายได้เลย
อืม
อืม
ล้านสอง
โอ้ก็ทำงานร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะแบบ
อืม
แต่หลังจากนั้นเดือนหนึ่งมีรุ่นใหม่ออกผลิตออกมา
เนี้ย
อืมอืม
ซึ่งหน้าตาละไม้คล้ายคลึงกันมาก
อืมอืม
แสดงว่าเขาถือว่าจับจังหวะในการขายได้ดี
ใช่ถ้าเกิดเขาปล่อยไปเรื่อยๆอาจจะไม่ได้ล้านสองนะครับ
เอ
อืมอืม
คราวนี้ก็คือว่าเขาก็เลยเป็นมุมมองในบทความว่าเอ้ยลองกลับมาดูดีๆว่าจริงๆแล้ว
อ
สินทรัพย์นาฬิกามันก็เหมือนหุ้นอย่างที่ทีน่าเคยบอกไปนั่นแหละว่าจริงๆแล้วเราก็ต้องให้ความรู้ให้ความใส่ใจเหมือนกันว่ามันไม่ใช่ทุกรุ่นหรือทุกตัว
อืม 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 อืม
หรือทุกแบบที่มันจะทำราคาได้เร็วประมาณนั้นหรือทำราคาได้เป็นกอบเป็นกำ
ใช่ ถูกต้องเลยค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยความรู้ไม่ว่าจะอยู่ในสินทรัพย์ไหนมันเป็นเรื่องจำเป็น คุณจะลงทุนอะไรก็ได้
ถูก
สิ่งที่คุณชอบก็ได้ จะกระเป๋าจะนาฬิกาก็ได้
ฮะ
แต่มี passion หาความรู้กับมันอย่างเต็มที่แล้วหรือยังถามตัว
อืม
ใช่
เองก่อนเราค่อยตัดสินใจที่จะลงทุนนั้น แต่เรื่องของการลงทุนในหุ้นเนี่ยมันเป็นเรื่องที่หาได้ง่าย
ครับ
พวกเราก็พยายามย่อยแล้วก็มาเสิร์ฟวางไว้ตรงหน้าให้แล้วนะคะ
<laughs> ชอบตรงนี้เสิร์ฟเสิร์ฟ
อย่างในวันนี้
เสิร์ฟเสิร์ฟเอาละครับเดี๋ยวเพชรจะพาทุกท่านมาติดตามกับวัฒนาสต็อกแฟนเพจกันครับว่าหน้าตาของเขาจะเป็นอย่างไร
อืมถ้า
เออ
อืม
เกิดอยากรู้เลยอดใจรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวช่วงหน้ามาติดตามกันค่ะ